ว่าด้วยการสลัดทิ้งสองอย่าง คำว่าย่อมสลัดทิ้งในคำว่าย่อมสลัดทิ้งธรรมบ้าง ยึดถือธรรมไว้บ้าง ได้แก่ ย่อมสลัดทิ้งเพราะเหตุสองอย่าง คือหนึ่งสลัดทิ้งด้วยการตัดสินของผู้อื่น สอง เมื่อไม่สำเร็จประโยชน์เองก็สลัดทิ้งเสีย นรชนสลัดทิ้งด้วยการตัดสินของผู้อื่นเป็นอย่างไร คือผู้อื่นตัดสินว่าศาสดานั้นไม่ใช่สัพพัญญู ธรรมมิใช่ธรรมที่ศาสดากล่าวสอนไว้ดีแล้ว หมู่คณะไม่ใช่ผู้ปฏิบัติดีแล้ว ทิฏฐิไม่ใช่สิ่งที่เจริญ ปฏิปทาไม่ใช่ศาสดาบัญญัติไว้ดีแล้ว มรรคไม่ใช่ทางนำออกไปจากทุกข์ ความหมดจดความสะอาดความบริสุทธิ์ความหลุดไปความพ้นไป ความหลุดพ้นไป ในทิฏฐินี้ไม่มี ในทิฏฐินี้สัตว์ทั้งหลายย่อมหมดจดสะอาดบริสุทธิ์หลุดไปพ้นไป หรือหลุดพ้นไปไม่มี ทิฏฐินี้เลว ทราม ต่ำทราม น่ารังเกียจหยาบช้า เล็กน้อย ผู้อื่นย่อมตัดสินอย่างนี้ นรชนถูกตัดสินอย่างนี้ ก็สลัดทิ้งศาสดา สลัดทิ้งธรรมที่ศาสดากล่าวสอน สลัดทิ้งหมู่คณะ สลัดทิ้งทิฏฐิ สลัดทิ้งปฏิปทา สลัดทิ้งมรรค นรชนชื่อว่าสลัดทิ้งด้วยการตัดสินของผู้อื่นเป็นอย่างนี้ นรชนเมื่อไม่สำเร็จประโยชน์เองก็สลัดทิ้ง เป็นอย่างไร นรชนชื่อว่าเมื่อไม่สำเร็จประโยชน์เองก็สลัดทิ้งเป็นอย่างนี้ คำว่า ยึดถือธรรมไว้บ้าง อธิบายว่านรชนถือยึดมั่นถือมั่น ศาสดา ธรรมที่ศาสดากล่าวสอน หมู่คณะทิฏฐิปฏิปทาและมรรคไว้บ้าง รวมความว่านรชนย่อมสลัดทิ้งธรรมบ้าง ยึดถือธรรมไว้บ้าง ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่า ความถือมั่นด้วยอำนาจทิฏฐิไม่ใช่ก้าวล่วงได้ง่ายๆ การปรงใจในธรรมทั้งหลายแล้วถือมั่น ไม่ใช่ก้าวล่วงได้ง่าย เพราะฉะนั้น ในความถือมั่นเหล่านั้น นรชนย่อมสลัดทิ้งธรรมบ้าง ยึดถือธรรมไว้บ้าง ยี่สิบเอ็ด พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ทิฏฐิที่กำหนด เพื่อเกิดในภพน้อยภพใหญ่ ของผู้มีปัญญาเครื่องกำจัด ไม่มีในที่ไหนๆในโลก เพราะผู้มีปัญญาเครื่องกำจัดนั้น ละความหลอกลวง และความถือตัวได้แล้ว ไม่มีความถือมั่นจะพึงไปด้วยเหตุอะไรเล่า